หุ้นเด่นนะครับก็ยัง หยิบมาย้ำกันอีกทีนึงเนื่องจาก2วันล่าสุดเนี่ยราคามีจังหวะย่อๆลงมาแต่ว่า
อืม
ก็เป็นจังหวะสำหรับใครที่โดยเฉพาะสายเทรดเนี่ย
ครับสายเพจสายเพจ
น่าจะชอบเลยสวิงแบบนี้นะครับ
ครับ
3% 4% 5% เนี่ยช่วงกรอบประมาณเนี่ยหยิบ NSL มาย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ก็วันก่อนเราออก paper เนอะเชียร์ไปหุ้นขึ้น อีกวันถัดมาหุ้นปรับลงนะคะ
อืม
ก็ลงมาตามตลาดนะด้วยความที่
อืม
sentiment อาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ ตัว NSL ภาพ fundamental ยังมองเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็คือกำไรในไตรมาส 4 ก็มองทำ new high ค่ะ โต 8% Q on Q โต 43% year on year นะคะ แล้วก็จบปีเนี่ยกำไรก็น่าจะโตดีมาก 2024 นะ เรามองโตอยู่ 62% นะคะ แล้วก็จบไปพอมาปี 2025 จริงๆสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ยังดูดีต่อเนื่องนะคะ ตัวในแง่ของฝั่งรายได้เนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าโตประมาณสัก 15% แต่อันนี้ยังไม่ได้รวมตัว M&A ที่ดีลจะจบแล้วค่ะ แล้วกำลังจะเข้ามาก็คือตัวน้ำมะพร้าวส่งออกนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้รวม ดีลน่าจะจบ Q2 อ่ะ เราน่าจะเห็นการรวมรายได้รวมอะไรต่างๆชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้รวมในประมาณการเหมือนกัน เดี๋ยวคงจะเอาเข้ามารวมนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยทำตัวอยู่สัก 10% สำหรับกำไรปี 2025 ฝั่งต้นทุนชีสเนยตอนนี้ก็สำหรับ NSL นะคะ ก็ ถือว่ายังค่อนข้างทรงๆค่ะ ถ้าขึ้นก็นิดหน่อย แต่ยังไม่ค่อยเป็น
พี่ต่ายไมค์ดับอีกแล้วครับ โอเค
ประเด็นมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาอยู่ที่ชลบุรี แต่ตอนนี้ก็มีการปรับสูตรปรับ efficient อะไรใดๆ แล้ว ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้น ไม่น่าเห็น impact อะไรเยอะนะคะ ราคาเป้าหมายค่ะ เรายังให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 43 บาทนะคะ valuation ก็ถือว่าไม่แพงค่ะ ราคาหุ้นที่ปรับลงมา PE ตอนนี้ 14 เท่า dividend yield ก็ตกประมาณสัก
ครับ
3-4% ต่อปีนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลย ราคาหุ้นก็ยังไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
โอเคคือวันที่เราแนะนำตอน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันที่23เนี่ย ก็ราคาตรงนี้ 27.25 แล้วก็ขึ้นไป
ใช่ 28.5
28.75 แล้ว2วันนี้ก็ลงมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเราก็เลยหยิบมาแนะนำอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อ่า
ไปตรงนี้ก็ประมาณ 4-5% แหละ
เยอะนะ
ในการสวิงนะก็สามารถจับจังหวะ
4-5%
trading กันได้สำหรับใครที่
ชอบเล่น
เทรดตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะยาว PE 14 เท่าปันผลเกือบ 4% แล้วด้วย earning ที่โตแบบระดับ 10% เนี่ยก็ราคานี้ไม่แพงเลย
ใช่ครับ
นะครับ